ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมได้นำเอาระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อใช้ในการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่นี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเมืองพัทยาเป็นต้นนะครับทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ที่ไม่มีกำหนดไว้ในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์จะต้องดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในหนังสือฉบับนี้กันนะครับ ในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการใช้จ่ายงบประมาณของท้องถิ่นในการป้องกันและควบคุมไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับในข้อที่สามเนี่ยในกรณีการจัดหาครุภัณฑ์ที่ไม่มีกำหนดไว้ในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์หรือเป็นครุภัณฑ์ที่มีกำหนดไว้ในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์แต่ไม่สามารถจัดหาได้ตามวงเงินที่กำหนดไว้ในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ ให้สืบราคาจากท้องตลาดโดยให้ระบุชื่อบริษัทห้างหุ้นส่วนหรือเว็บไซต์ที่สืบราคาและให้สืบราคาไม่น้อยกว่าสามรายเว้นแต่บางกรณีมีน้อยกว่าสามรายให้สืบเท่าที่มีกรณีการจัดหาที่ไม่มีประกาศเชิญชวนให้ใช้ราคาต่ำสุดเป็นราคาอ้างอิงโดยต้องชี้แจงเหตุผลให้ชัดเจนในคำชี้แจงประกอบงบประมาณว่ามีเหตุผลความจำเป็นอย่างไรพร้อมทั้งให้มีเอกสารหลักฐานในการสืบราคาประกอบด้วยโดยให้ถือปฏิบัติตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มทศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับวหนึ่งเก้าแปดเก้าลงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรื่องการตั้งงบประมาณเพื่อการจัดซื้อครุภัณฑ์และรถยนต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและคู่มือแนวทางการประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลางและการคำนวณราคากลางเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐกรมบัญชีกลางนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับกรณีที่ไม่มีบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์หรือเป็นครุภัณฑ์ที่มีอยู่ในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ก็ตามนะครับแต่ไม่สามารถจัดหาได้ตามวงเงินที่กำหนดเนี่ย ก็ให้ใช้วิธีการในการสืบราคาจากท้องตลาดนะครับแต่ว่าจะต้องระบุชื่อบริษัทห้างหุ้นส่วนเว็บไซต์ที่เราสืบราคาแล้วก็ให้สืบราคาไม่น้อยกว่าสามรายนะครับแต่ถ้ากรณีที่มีน้อยกว่าสามรายก็ให้สืบราคาเท่าที่มีนะครับ ถ้าเป็นกรณีการจัดหาที่ไม่มีประกาศเชิญชวนก็ให้ใช้ราคาต่ำสุดเป็นราคาอ้างอิงนะครับโดยจะต้องชี้แจงเหตุผลให้ชัดเจนในคำชี้แจงประกอบงบประมาณด้วยนะครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ